สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตามาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ บ้านเขาน่ารักมากๆเลย วันนี้จะพามาดูโดยรอบของบ้านคนแคนาเดียนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ <laughs> บ้านเขาน่ารักด้วยวันนี้โชคดีมากเลย ได้รับเกียรติได้มาเที่ยวบ้านเขา ก็มีความสุขอีกแล้วอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ได้ opportunity ได้โอกาสดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะบ้านเขาเบิ่มเลย แล้วก็ที่นี่เขาก็ตัดสนามหญ้าซะสวยเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลมแรงนิดนึง เนี่ยนะทางเข้าบ้านเขา <laughs> เนาะมีอะไรดีๆ ก็เอามาโชว์อีกแล้ว คนนี้น่ารักตลอดเลย เดี๋ยวจะดูรอบๆบริเวณบ้านเขานะคะนะพี่ตาอยู่ที่ Canada ค่ะ วันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ คนแคนาเดียน เขาก็แบบว่าไงอะเออถ้าเปรียบบ้านเราเนาะก็เหมือนแบบว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็มีเนื้อที่แบบหลายเอเคอร์เลย แล้วเขาก็ตัดยงหญ้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แบบสวยอะ very peaceful น่ะโดยรอบนะ แล้วก็มีเขาปลูกผักด้วยนะ เดี๋ยวพี่ตาจะให้ไปดูนะ ปลูกผักสวนครัว <laughs> ตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านเขาค่ะ หลังบ้านเขาค่ะนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวพี่ตาจะให้ดูเนาะสวนครัวเนาะเขามาปลูกผักสวนครัวเวลาหน้าอย่างเงี้ยดูสิคะ มีต้นหอม มีต้นถั่ว เยอะแยะเลยต้นผักชีแล้วก็มะเขือเทศ โอ้ยบ้านเขาน่าอยู่มากเลยค่ะ นะ แล้วก็ดูสิสวนครัวค่ะ เห็นไหมเห็นผักชีไหมคะ สวยนะก็เนี่ยเห็นไหมดูเขาตัดหญ้าสิคะ นี่area ของเขานะคะ <laughs> เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ วันหยุดไปเที่ยวไหนบ้าง พี่ตาก็เก็บเกี่ยวเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงไหนสวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอะไรดีๆ ก็เอาอัดวิดีโอมาแชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟัง garden สวยค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกหน่อยนึง คิดถึงบ้านเราอะ <laughs> นะ ที่ Canada นะ เวลาจะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย มันต้องรอหน้า June July เนี่ยนะ เนี่ยดูดูเด็เห็นไหมเขาปลูกหูยเนาะสวยนะคะ ตรงเนี้ยไม่รู้เขาเป็นอะไร นะ วันนี้ก็พอประมาณนี้ค่ะ นะ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> มีอะไรดีๆก็เอามาอัดวิดีโอแล้วก็เล่าสู่กันฟัง รักทุกคนค่ะ พี่ตา Canada จ้า